ก็มาพบกันกับคลิปที่2นะครับก็ ผมอยากพยายามอ่านให้มันช้าลงอ่ะแต่ผมทำไม่ได้จริงอ่ะไม่รู้ทำไม ก็จะพยายามฝึกต่อไปนะครับถ้าใคร ยังไงก็ปรับความเร็วเอากันได้นะครับแบบ ตามสบายนะครับก็ไปรับชมรับฟังคลิปต่อเลยครับไป <coughs> The Wizard World โลกแห่งพ่อมดตอนที่225จุดเปลี่ยน2ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญยาในหอคอย6วงแหวนเครื่องหมายชีวิต จะถูกปลูกฝังอยู่ภายในร่างกายของแอนเดอร์ ถ้าข่าวลือแพร่กระจายออกไปองค์กรก็สามารถติดตามเขาได้อย่างง่ายดาย องค์กรจะเสียสละเขาเพียงเพื่อเลือดของเขาและวิธีการสกัด เลือดโบราณของฮาร์ปี้นั้นสมบูรณ์แบบ พ่อมดที่เชี่ยวชาญในการ พยากรณ์สามารถร่ายคาถาที่ทำให้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาและสถานที่ที่กำหนด แองเจเล่มีประสบการณ์บางอย่างที่คล้ายกันมาก่อน มีเพียงพ่อมดระดับ2ที่สามารถลบร่องรอยของคลื่นพลังงานของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์ไม่มีทางที่แอนเดอร์จะหนีไปได้ แอนเดอร์เจ้าเป็นคนฉลาดข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสในตระกูลเบนนิส ข้าหวังว่าเจ้าจะติดต่อ ข้าจะติดต่อกับเจ้าเรื่องอนาคตของเรา คำพูดของแองเจเล่ทำให้แอนเดอร์รู้สึกแย่ลง ตระกูลเบนนิสแข็งแกร่งพอๆกับตระกูลโจเนสพวกเขาอยู่ในระดับที่3และมีอำนาจมากอยู่ในมือของพวกเขา สภาของผู้อาวุโสมีสิทธิคล้ายกับหัวหน้าของตระกูลมีผู้อาวุโส10คนในตระกูลเบนนิสและส่วนใหญ่ได้รับเลือกจากภายในตระกูลตระกูลมีพ่อมดมากกว่า100คนและ มีผู้ฝึกฝนมากกว่า 1,000 คนเป็นสมาชิก แอนเดอร์มีส่วนแบ่งในสิทธิของสภาแม้ว่าเขาจะเป็นพ่อมดแสงแต่เขาก็ยังอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญยาที่มีพรสวรรค์ นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าเขาเป็นผู้รับผิดชอบสาขานี้ แต่เดิมแอนเดอร์คิดว่าเขาไม่มีอะไรต้องกลัวและตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับแองเจเล่ทันทีหลังจากพบความลับของชายหนุ่ม หลังจากที่สนทนากับแอนเดอร์แองเจเล่ก็ได้รับข้อมูลบางอย่างที่เขาต้องการสำหรับการสกัดเลือดโบราณอย่างไรก็ตามแอนเดอร์ยังพยายามที่จะซ่อนส่วนที่สำคัญที่สุดของวิธีการสกัดไว้เขา ก็ไม่ต้องการให้ทุกอย่างกับแองเจเล่ แอนเดอร์ต้องทำตามคำขอของแองเจเล่ในตอนนี้และตัดสินใจที่จะหาทางแก้ปัญหาในภายหลัง แองเจเล่จะไม่ตายถ้าเลือดโบราณของเขาถูกสกัดแต่เขาก็ยังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แอนเดอร์คิดว่าเขามีความหวัง ถ้าเขาขุดความลับของชายหนุ่มได้มากขึ้น แอนเดอร์ออกจากห้องทำยาอย่างรวดเร็วหลังจากแองเจเล่ได้รับสิ่งที่เขาต้องการ แองเจเล่ยืนอยู่ในห้องพร้อมกับถุงกระเป๋าของชายชราในมือ หินดวงอาทิตย์ เส้นเลือดของหนอนดิน เมล็ด ฮัก และบัตรคริสตัล แองเจเล่พอใจกับสิ่งที่เขาได้รับ วัสดุเหล่านี้สามารถแลกหินเวทปกติได้มากกว่า 100,000 ก้อน ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญยาของหอคอยแอนเดอร์ได้พบยาพิเศษและสูตรมากมายด้วย แต่แองเจเล่ไม่ได้เอามาทั้งหมดทุกอย่าง มันเกือบจะเหมือนกับว่าชายชรามาที่นี่เพื่อช่วยแองเจเล่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแองเจเล่ได้รับข้อมูลที่สำคัญบางอย่างเกี่ยวกับวิธีการสกัดเลือดอย่างถูกต้อง เขามีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยตัวเองหากสายเลือดโบราณของเขาถูกสังเกตเห็นโดยพ่อมดคนอื่นอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น แอนเดอร์เป็นผู้อาวุโสของตระกูลที่มีอำนาจใกล้เคียงกับตระกูลโจเนส แองเจเล่คาดหวังว่าจะได้อะไรบางอย่างจากเขาอีกในอนาคต ตำแหน่งของแองเจเล่ในแผนกยาได้รับการยอมรับโดยไม่ต้องเผชิญกับปัญหาใดๆ เขาออกจากห้องทำยาและตามหาพ่อมดฝึกหัดไปที่ห้องประชุมส่วนตัว ควรมีใครบางคนตรวจสอบเขาที่นี่ แต่ด้วยความช่วยเหลือของเอนเดอร์ ขั้นตอนส่วนใหญ่ก็ถูกข้ามไป แองเจเล่เดินตรงไปยังโต๊ะลงทะเบียนสำหรับผู้เชี่ยวชาญยา เขาจำเป็นต้องเลือกแผนกหรือโรงเรียนที่เขาต้องการเข้าร่วม ตัดฉากนะครับ ภายในห้องเล็กๆ ที่มีแสงจากโคมไฟคริสตัลเพียงเท่านั้น ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนั้นต่ำ ตรงข้าม แองเจเล่เป็นพ่อมดชราที่มีเขาสีขาวคล้ายกับซานตาคลอส ฟิลิปบอกให้ท่านเพลอตมาที่นี่ เราต้องการตัวท่าน เขาจ้องไปที่พ่อมดฝึกหัดที่ยืนอยู่ใกล้ประตู ขอโทษด้วยท่านวินเซนต์ ท่านแพรลอตไปยังป่าที่ถูกลืมเพื่อหาวัสดุ ท่านยังไม่กลับมา พ่อมดฝึกหัดตอบอย่างสุภาพ แล้วคนนี้อยู่ไหน ท่านเคทเทลิท่านเคนนิล่า ท่านต้องการไปเยี่ยมเพื่อนเก่า บัดซบ ถ้าเช่นนั้นก็มีเพียงข้าคนเดียวใช่ไหม ในการรับผิดชอบในตอนนี้ ชายชราสบถและหันมาทางแอนเจเล่ เอาล่ะ รับสิ่งนี้ไป เจ้าได้รับการแนะนำจากพ่อมด ท่านเอนเดอร์ใช่ไหม เพียงแค่เขียนลงไปว่าเจ้าต้องการไปที่ไหน เช่นแผนกหรือโรงเรียนที่เจ้าอยากไป เลือกมาและข้าจะให้จดหมายที่พิสูจน์ตัวตนของเจ้า พ่อมดยื่นรายงานสีเหลืองยาวให้แองเจเล่ แองเจเล่รับกระดาษและตรวจสอบ สาขาตะวันตกเฉียงใต้ เพลอตผู้เชี่ยวชาญยาชีวภาพ สาขาตะวันออก ทันเดอร์ผู้เชี่ยวชาญยาระเบิด เดี๋ยวมันยาอย่างไงระเบิด สาขาเหนือ แคนเดอร์ ผู้เชี่ยวชาญยารักษา แต่ละแถวมีชื่อผู้บริหารแผนกต่างๆ และความเชี่ยวชาญของพวกเขา โรงเรียนหกวงแหวนถูกระบุไว้ในแถวสุดท้าย เจ้าต้องการเลือกสถานที่ที่เจ้าต้องการไป เพื่อเป็นประโยชน์ในการเข้าร่วมหอคอยของวงแหวน ชายชราลูบเครายาวสีขาวของเขาและอธิบาย ข้าไม่สามารถอยู่ที่บ้านและศึกษาด้วยตัวเองได้หรือ แองเจเล่ยิ้มและถามเขา เจ้าต้องทำตามกฎ เจ้ามีเพียงส่วนร่วมกับองค์กร ชายชราขมวดคิ้ว แองเจเล่เปิดใช้งานรูนสื่อสารบนเล็บของเขา และรูปรูนดอกไม้ก็กระพริบอยู่บนมือขวาของเขา ท่านแอนเดอร์ ข้าไม่อยากรบกวนท่านในเรื่องนี้ แต่เขาส่งข้อความผ่านรูน แอนเดอร์ตอบกลับภายในไม่กี่วินาที มันดูเหมือนว่าเขาสอดส่องสถานการณ์ภายในห้อง พ่อมดชราข้างหน้าเขาลังเลชั่วครู่ก่อนที่จะพยักหน้าเล็กน้อย เอาละข้าเพิ่งได้รับข้อความจากท่านแอนเดอร์ คำขอของเจ้าได้รับการยอมรับ อย่างไรก็ตาม ความรู้และวัสดุของหอคอยจะไม่ถูกจัดส่งไปให้เจ้าฟรีๆ เจ้าจะต้องรายงานการวิจัยให้ข้า และทำยาในจำนวนที่แน่นอนให้องค์กรทุกๆเดือน นอกจากนี้เจ้ายังต้องรายงานไปที่โรงเรียนของแผนกทุกๆ5ปี เครื่องหมายชีวิตจะถูกฝังอยู่ในร่างกายของเจ้า เพื่อทำให้แน่ใจว่าเจ้าจะไม่ทรยศเรา ท่านรู้อะไรไหม ท่านแอนเดอร์บอกว่าท่านจะจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ให้ข้า แองเจเล่ลุกขึ้นยืนและหัวเราะเบาๆ แต่มันเป็นกฎ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากับท่านแอนเดอร์มีความสัมพันธ์กันอย่างไร แองเจเล่หันกลับไปและออกจากห้องก่อนที่ชายชราจะพูดจบ ตัดฉากนะครับ เคร่ง ภายในห้องลับของชั้นใต้ดิน แอนเดอร์ที่โกรธทุบลูกแก้วคริสตัลอย่างแรงจนมันแตก เจ้าสารเลว เจ้าต้องการให้ข้าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้างั้นหรือ การส่งรายงาน การทำวิจัยให้กับผู้บริหาร และการทำยาสำหรับองค์กรนั้น เป็นข้อกำหนดของผู้เชี่ยวชาญยาทุกคนในองค์กรรวมถึงทั้งแอนเดอร์ แอนเดอร์ต้องเตรียมทุกอย่างให้แองเจเล่ เพราะเขาไม่สามารถปฏิเสธคำขอนี้ได้ นอกเหนือจากการนั้นการฝังเครื่องหมายชีวิตก็คือปัญหาใหญ่ที่สุด มันเป็นไปไม่ได้ที่แองเจเล่จะขอทรัพยากรจากหอคอย ถ้าไม่มีเครื่องหมายชีวิตฝังในร่างกายของเขา แอนเดอร์จำเป็นต้องขอตระกูลของเขาเพื่อทำให้มันเป็นไปได้ มันทำให้เขาเสียเงินและเวลาไปมาก มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับแองเจเล่ที่จะขอแอนเดอร์ทำให้เขาแต่แอนเดอร์ต้องทำงานหนักกว่านั้นมากเพื่อตอบสนองคำขอ แม้ว่าเขาจะมีอำนาจในแผนกยา แต่มันก็ยังเป็นเรื่องปัญหาใหญ่ ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าสามารถทำอะไรได้ แอนเดอร์เริ่มวาดรูนในอากาศอย่างรวดเร็ว แต่ก็หยุดหลังจากผ่านไปหลายวินาที เขาสงบใจลงขณะที่เขาคิดถึงผลที่ตามมา แอนเดอร์ไม่ต้องการยุ่งกับแองเจเล่ในตอนนี้ รูนรูปงูสีดำส่องสว่างขึ้นที่เล็บของเขา เมื่อเขายกมือขวาขึ้น นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ข้าทำให้เจ้า เขาส่งข้อความโดยใช้รูน แองเจเล่ตอบอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องห่วง เรายังอยู่บนเรือลำเดียวกัน นี่จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ข้าต้องการให้ท่านช่วยข้า โอ้ อย่าลืม บอกข้าถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือใดๆ จำไว้ นี่เป็นครั้งสุดท้าย แอนเดอร์ส่ายหัว มิฉะนั้นข้าจะจมเรือลำนี้ซะ ไม่ต้องห่วงท่านแอนเดอร์ ข้ารู้ว่าควรหยุดเมื่อไหร่ แอนเดอร์รู้สึกดีขึ้นหลังจากการสนทนา และเขาตัดสินใจที่จะทำเรื่องเครื่องหมายชีวิตก่อน ตัดฉากนะครับ แองเจเล่เดินออกจากห้องลงทะเบียน เมื่อรูนรูปดอกไม้จางหายไปจากเล็บของเขา มีรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา แองเจเล่มั่นใจว่าชายชรานั้นจะไม่ส่งคนมาลอบสังหารเขา อย่างไรก็ตาม เขาไม่แน่ใจว่าแอนเดอร์จะมีแผนสำรองที่ดีหรือไม่ แอนเดอร์เป็นคนโลภแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เก่งในการแทงข้างหลังศัตรูของเขา ตราบเท่าที่แองเจเล่รู้ความลับของเขา เขาก็จะไม่สู้กลับ ครั้งสุดท้ายหรือ <laughs> แองเจเล่หัวเราะเยาะและส่ายหัว แอนเดอร์ไร้เดียงสาเกินไป ใครจะเชื่อคำพูดแบบนี้ แองเจเล่ต้องการอะไรจากชายชรามากขึ้น มันเป็นโอกาสอันดีที่เขาจะรวบรวมข้อมูลและวัสดุ จบนะครับกับตอนที่ 225 นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับถ้าภาพผิวแก้วันใดขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับไปรับชมกันในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ ไปอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ ก็เสาร์อาทิตย์ผมน่าจะหยุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ผมขอไปละล้าบ้างนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ ไป